มาเร็วๆ น้ำตาลเอ้ยมานี่เลย สวัสดีครับมาพบกับฟาร์มในไร่ FTJ Family นะครับผมวันนี้นะฮะก็จะมานะครับนั่งพูดคุยนะครับเกี่ยวกับเรื่องการเลี้ยงไก่เนาะพอดีมีเพื่อนเพื่อนนะครับทักเข้ามานะครับเข้ามาคุยเล่นกันนะครับบอกว่าช่วงนี้นะครับราคาไก่ไก่บ้านนะครับผมไก่กิโลเนี่ยนะครับไก่พื้นเมืองนะฮะราคาราคาตกจังเลยไม่อยากจะเลี้ยงอยากจะเลิกเลี้ยงอย่างนี้นะครับผมแต่ก็เลิกไม่ได้เพราะว่ามีแม่พันธุ์จำนวนเยอะนะครับอ่าแล้วก็ยังมีคนนึงเข้ามาสอบถามว่าเออทำยังไงดีเห็นอ่าคุณเอฟบอกว่าเพาะไก่นะครับผมทำแบบนี้แล้วได้ตัวผู้เยอะแล้วทำแบบไหนล่ะที่จะได้ตัวเมียเยอะนะครับผมเราก็เลยได้จัดการทดลองมานะครับผมหนึ่งการทดลองนะครับก็เป็นการทดลองแบบว่าเป็นการทำแบบว่าเราตั้งใจที่จะเพาะตัวนี้นะครับแต่ด้วยเหตุการณ์เนี่ยมันบังคับนะเราก็เลยลองทำดูว่าผลออกมาเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับผมก็จะเล่าให้ฟังประมาณนี้ครับใครที่ติดตามเมื่อคลิปที่แล้วนะครับจะเห็นว่าคลิปที่ผมบอกว่าทับไก่ก่อนส่งให้ เอฟ ซี นะครับผมกดทับไปสี่ครั้งนะครับผมได้ไข่มาสิบเอ็ดฟองนะฮะได้ไข่มาสิบเอ็ดฟองนะครับไข่ฟักออกสิบฟองนะครับผมอ่านั่นแสดงว่าผมได้ลูกไก่สิบตัวนะครับผมทั้งสิบตัวเนี่ยดูแวบๆเนี่ยน่าจะเป็นตัวเมียทั้งหมดสิบตัวนะบทอ่ามาสนับสนุนอีกวิธีหนึ่งนะครับที่ที่ผมได้บอกว่านะครับการกดกดทับพ่อไก่เนี่ยวันหนึ่งนะวันละครั้งนะครับพ่อหนึ่งแม่หนึ่งนะครับจนกว่าจะขึ้นฟักเนี่ยจะได้ตัวผู้ค่อนข้างเยอะนะครับผมนี้เราก็จะมาเปรียบเทียบให้ฟังว่าแบบนี้นะครับถ้าเกิดใครนะครับที่เลี้ยงไก่นะครับไก่พื้นเมืองนะไก่พื้นเมืองหรือไก่ชั่งกิโลขายเนี่ยนะครับอยากจะลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มผลผลิตทางด้านเราจะต้องการขายตัวเมียเนี่ยเยอะๆนะครับผมเราต้องการใช้ตัวเมียที่เยอะนะครับผมแต่จำนวนแม่พันธุ์เราเนี่ยนะฮะเอาสำหรับมือใหม่ก่อนคือมืออาชีพเนี่ยผมไม่กล้าไปยุ่งกับเขาหรอกเพราะว่าเราก็ไม่ใช่สายอาชีพทางด้านการเพาะไก่กิโลเก่งขนาดนั้นนะครับผมผมก็ได้แค่ทำพอประมาณนะครับพอแค่มีข้าวมาจุนเจือไก่ไก่กีฬาในฟาร์มนะครับผมส่วนของไก่กิโลเนาะก็จะบอกว่านะครับถ้าเกิดใครที่จะเพาะไก่กิโลเนี่ยนะฮะเราต้องแน่ใจก่อนว่าแม่พันธุ์เราสมบูรณ์เต็มที่นะครับผมแล้วก็จะใช้วิธีนี้ได้นะครับผมคือหนึ่งนะครับเราจับพ่อไก่เราเนี่ยนะครับอยู่ในล็อกนะอยู่ในเล้าค่อนข้างที่จะกว้างนิดนึงนะครับจะเป็นอ่าห้าสิบเมตรห้าสิบคูณห้าสิบก็ได้อย่างนี้นะครับคือค่อนข้างจะยาวนิดนึงและกว้างพอประมาณที่ให้ไก่เขาเดินเล่นยืดเส้นยืดสายได้นะครับผมแล้วก็ดูแลให้เขากินอาหารดีๆนะครับทำให้ร่างกายเขาสมบูรณ์ที่สุดนะครับเท่าที่เราจะสามารถทำให้เขาสมบูรณ์ได้เนาะอาหารการกินดูแลให้พร้อมนะครับยานะครับผมน้ำใส่วิตามินเกลือแร่ยาบำรุงทุกอย่างใส่เข้าไปในน้ำให้เขากินเช้าเย็นนะกินทั้งวันนะครับผมนั่นเรามั่นใจแล้วว่า พ่อไก่เราสมบูรณ์แล้วนะครับคราวนี้เรามาจัดการเรื่องแม่ไก่ นะครับแม่ไก่เราไม่ต้องขังเลี้ยงนะครับผมถ้าเกิดเป็นไก่พวกประเภทไก่พื้นบ้านเนี่ยเราปล่อยให้เขาหากินกว้างเลยนะฮะจะมากึ่งขังกึ่งปล่อย วิธีนี้ผมบอกว่ากึ่งขังกึ่งปล่อยเนี่ยไม่โอเคนะครับผมคราวนี้ถ้าเกิดเรามีพื้นที่บริเวณบริเวณบ้านค่อนข้างกว้างนะเราปล่อยแม่ไก่เลยนะครับให้อยู่ในเล้านะครับมีเล้านอนให้เขาแล้วปล่อยให้เขา อาหากินบริเวณกว้างเลยนะครับแล้วเราก็ทำรังไข่เตรียมไว้ให้เขานะครับในเล้าเนาะทำรังไข่เตรียมไว้ให้เขาในเล้าเสร็จแล้วนะครับในตอนเช้าเราจับไว้หนึ่งแม่นะครับผมในหนึ่งวันนะจับไว้หนึ่งแม่สำหรับที่มีพ่อหนึ่งตัวนะอันนี้เอาสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มเลี้ยงแค่มีแค่สิบแม่นะครับสิบแม่นะครับสิบแม่ห้าแม่อะไรประมาณนี้นะเราจะไม่เอาฟาร์มใหญ่นะครับเราจะไม่ไปยุ่งกับฟาร์มใหญ่เขานะเราเอาชาวบ้านชาวบ้านก่อนนะครับ เราจับมานะครับกดตูดตอนเช้านะฮะกดตูดให้พ่อไก่ทับนะครับหรือไม่ก็ใส่เอาตัวเมียใส่เข้าไปในเล้านะครับให้พ่อไก่ทับนะครับแล้วก็เอาตัวเมียออกเลยปล่อยนะครับปล่อยเขาไปหากินแล้วก็นอนที่นอนที่เล้าเขาปกตินะครับผมแล้วในอีกวันหนึ่งเราก็เอามาเอาอีกแม่หนึ่งมาทับแบบนี้นะครับผมอ่าอีกแล้วแล้วก็อีกวันหนึ่งคือห้าวันน่ะทับห้าแม่วันละครั้งแม่ละครั้ง เข้าใจปะ สมมติเรามีห้าแม่นะครับ เรามีห้าแม่นะวันที่หนึ่งแม่ที่หนึ่งวันที่สองแม่ที่สองวันที่สามแม่ที่สามวันที่สี่แม่ที่สี่วันที่ห้าแม่ที่ห้านะครับผมแล้วกลับไปนะครับวนไปแม่ที่หนึ่งใหม่แล้วก็ไล่ลงมาแบบนี้นะครับไล่ไปไล่ไปแบบนี้นะครับ อ่าสำหรับห้าแม่ต่อหนึ่งพ่อนะครับผม จะทำให้แม่ไก่เนี่ย ไข่ นะครับไข่ได้ตัวเมียค่อนข้างเยอะพอแม่พอแม่ไก่เริ่มเริ่มไข่นะครับผมมาดูเลยพอแม่ไก่เริ่มไข่เราก็ทำไปอย่างเงี้ย ทับไปเรื่อยๆจนกว่าแม่ไก่จะไข่ครบห้าฟอง พอแม่ไก่ไข่ครบห้าฟองเสร็จแล้วเราหยุดหยุด หยุดการทับของแม่นั้นนะครับผมและเดี๋ยวแม่ไก่เขาจะไข่ไปเรื่อยๆนะครับไข่ไปจนกว่าจะสุดหมดตับเขานะครับจะมี ในในตับเขาจะมีสิบ สิบสอง สิบห้าปล่อยเขาครับเราใช้พ่อไก่ทับจนถึงแค่ห้าฟองพอนะครับนอกเหนือจากนั้นนะครับน้ำเชื้อของพ่อไก่เขาจะอยู่ในตัวแม่ไก่อยู่แล้วเขาก็จะผสม นะครับกับไข่ของแม่ไก่เองนะฮะ คราวนี้ก็จะทำให้น้ำเชื้อเขาค่อนข้างที่จะออยู่ในตัวแม่ไก่นานก็จะ ก็อะก็จะนะครับผมก็จะติดตัวเมียค่อนข้างที่จะเยอะกว่าตัวผู้นะครับผมเพราะว่าวิธีนี้พี่เอฟลองทำแล้วนะครับ แม่ไก่ตัวนั้นนะทับไปสี่ครั้งนะครับวันเว้นวันนะครับผมสี่ครั้งนะ แล้วก็ปล่อยให้เขาไข่เองจนครบสิบเอ็ดฟองนะครับเขาไข่สิบเอ็ดฟองนะครับตัวไก่นะฮะได้สิบตัวเนี่ยได้เป็น ตัวเมียค่อนข้างเยอะนะครับผมส่วนอีกแม่นึงนะครับเป็นแม่ไก่ขังเลี้ยงธรรมดานะครับเป็นไก่กีเป็นไก่กีฬาเนาะ ใช้กด กดทุกวันตอนเช้านะครับผมนะฮะเห็นไหมฮะจะมีอยู่หกตัวนะครับจะกลายเป็นตัวผู้สักสี่นะครับตัวเมียสองเห็นไหมครับคือตัวผู้จะค่อนข้างเยอะกว่าตัวเมียนะฮะอันนี้ก็เป็นการ เพาะสำหรับ ไก่พื้นบ้านพื้นเมืองหรือไก่ชั่งกิโลนะครับผมค่อนข้างที่จะอยาก ได้ตัวเมียเยอะๆนะครับผมเพื่อที่จะเวลาเราขายกิโลเนี่ยพ่อค้าเขาจะค่อนข้าง ต้องการแต่ไก่ตัวเมียเนาะเพราะว่าตลาดเขารองรับไก่ตัวเมียค่อนข้างเยอะนะครับผมก็ด้วยรสชาติของเนื้อนะครับแล้วก็ อะไรหลายๆอย่างนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็มาเล่าสู่กันฟังนะฮะลองดูนะฮะโอเคไปละสำหรับคลิปนี้เพียบขอตัวไปแล้วครับบ๊ายบาย